สวัสดีครับเพื่อนครูทุกท่านครับผมครูเกิ้ลครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ การสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับในรอบทั่วไปนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับวันนี้จะเป็นภาคขอนะครับ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพนะครับซึ่งภาคขอก็จะแบ่งเป็น สาม สามวิชาด้วยกันนะครับผมก็จะมีมาตรฐานความรู้ในเนื้อหาวิชาที่สอนก็คือวิชาเอกนั่นเองนะครับ ก็มาตรฐานความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอนครับซึ่งตัวนี้จากเดิมก็น่าจะเป็นวิชาการศึกษานะครับ ตัวมาตรฐานความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอนตัวนี้ เจ็ดสิบห้าคะแนนครับ ตัววิชาเอกนะครับตัววิชาเอกเนี้ยหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ แล้วก็มี วิชาความรู้ด้านกฎหมายนะครับผมที่เกี่ยวกับการศึกษานะครับอันตัวนี้ยี่สิบห้าคะแนนครับ รวมภาคขอก็สองร้อยคะแนนนะครับผม ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ใหม่นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนของวิชากฎหมายนะครับผม ซึ่งวิชากฎหมายนะครับที่ใช้ในการสอบในครั้งนี้นะครับก็จะ มีนะครับรัฐธรรมนูญ แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับผม ก็มีกฎหมายว่าด้วยการศึกษาภาคบังคับ กฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ กฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กฎหมายว่าด้วยสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา กฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็ก แล้วก็กฎหมาย ว่าด้วยการศึกษาปฐมวัยนะครับการศึกษาปฐมวัย แล้วก็จะมีแนวทางนะครับการปฏิรูปการศึกษาในปัจจุบันก็จะมี ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับแล้วก็เป็น นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการนะครับผม ครับเราไป เริ่มเลยนะครับผม ครับผมข้อหนึ่งครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องครับ กอไก่ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ครับ ขอไข่ อำนาจประชาธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย คอควาย ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกัน งองู รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ คนนี้ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อขอไข่ครับอำนาจประชาธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ที่ถูกต้องจะเป็นยังไงครับผมก็คืออำนาจอธิปไตยนะครับผมเป็นของปวงชนชาวไทยครับ มาครับข้อสองครับ ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของปวงชนชาวไทยตาม รัฐธรรมนูญนะครับในมาตราห้าสิบครับ กอไก่ ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ขอไข่ เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาขั้นพื้นฐาน คอควาย รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ งองูเสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ ขอไข่ครับเข้ารับการศึกษาอบรมใน การศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ถูกต้องก็จะเป็นการศึกษาภาคบังคับนะครับ ข้อสามครับการปฏิรูปประเทศต้องดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายใดต่อไปนี้ กอไก่ ประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อย ขอไข่ สังคมมีความสงบสุข คอควาย ประชาชนมีความสุข งองู ถูกทุกข้อครับ ข้อนี้ตอบ งองูครับถูกทุกข้อ ต่อไปข้อสี่ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวผิด กอไก่ รัฐต้องดำเนินการให้เด็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อน เข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอไข่ รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษา เป็นเวลาสิบสองปี คอควาย รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการ งองู รัฐมีหน้าที่ดำเนินการกำกับส่งเสริมและสนับสนุนให้การจัดการศึกษามีคุณภาพและได้มาตรฐานสากล ข้อใดกล่าวผิดครับ ตอบข้อ กอไก่ครับ รัฐต้องดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อห้า ใครกำลังศึกษาอยู่ในการศึกษาภาคบังคับ กอไก่ แก้วอยู่ชั้นอนุบาลสาม ขอไข่เก่งเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก คอควาย กล้าเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า งองู ถูกทุกข้อ ใครครับผมที่กำลังอยู่ในการศึกษาภาคบังคับ การศึกษาภาคบังคับนะครับ บังคับให้เราเรียน เก้าปีนะครับผม นะครับก็คือป หนึ่งถึงม สามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตอบข้อ ขอไข่ครับเก่งเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ต่อไปข้อหกครับ การประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษา ต้องดำเนินการอย่างไรครับ กอไก่ แจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองทราบ ไม่น้อยกว่าสามเดือน ขอไข่ แจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองทราบไม่น้อยกว่าหกเดือน คอควาย แจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองทราบไม่น้อยกว่าเก้าเดือน งองู แจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองทราบไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ งองูครับ แจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองทราบไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ข้อเจ็ด ผู้ใดซึ่งไม่ใช่ผู้ปกครอง มีเด็กซึ่งไม่ได้เข้าเรียนในสถานศึกษาอาศัยอยู่ด้วย ต้องแจ้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในเวลาเท่าใด กอไก่ ภายในสิบห้าวัน นับแต่วันที่เด็กมาอาศัยอยู่ ขอไข่ ภายในยี่สิบวัน นับแต่วันที่เด็กมาอาศัยอยู่ ขอควาย ภายในหนึ่งเดือน นับแต่วันที่เด็กมาอาศัยอยู่ งองู ภายในสองเดือน นับแต่วันที่เด็กมาอาศัยอยู่ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ ขอควายครับ ภายในหนึ่งเดือน นับแต่วันที่เด็กมาอาศัยอยู่ ข้อแปดครับ ผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ต้องระวังโทษปรับเท่าใดครับ กอไก่ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ขอไข่ ไม่เกิน สองพัน บาท คอควาย ไม่เกิน ห้าพัน บาท งองู ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ตอบข้อไหนครับ ผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียนนะครับผม ต้องระวังโทษปรับ เท่าใดครับ ตอบข้อกอไก่ครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับ ข้อเก้า ผู้ใดปราศจากเหตุผลอันควรเป็นเหตุให้เด็กไม่ได้เข้าเรียนในสถานศึกษา ตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ ต้องระวังโทษปรับเท่าใดครับ กอไก่ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ขอไข่ ไม่เกิน สองพัน บาท คอควาย ไม่เกิน ห้าพัน บาท งองู ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท คนนี้ตอบ งองูครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ข้อสิบ ผู้ใดซึ่งไม่ใช่ผู้ปกครอง มีเด็กซึ่งไม่ได้เข้าเรียนในสถานศึกษาอาศัยอยู่ด้วย ไม่แจ้งหรือแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ ต้องระวังโทษปรับเท่าใดครับผม กอไก่ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ขอไข่ ไม่เกิน สองพัน บาท คอควาย ไม่เกิน ห้าพัน บาท งองู ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ข้อไหนครับผม ถ้าไม่แจ้งหรือแจ้งข้อมูลเป็นเท็จ ต้องระวังโทษปรับ งองูครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ข้อ สิบเอ็ด ข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ กอไก่จัดตั้งแต่ แรกเกิดหรือพบความพิการ ขอไข่ ไม่เก็บค่าใช้จ่าย คอควาย มีสิทธิ์ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา งองู ไม่มีข้อใดกล่าวผิด ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ขอไข่ครับ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งถ้า สำหรับคนพิการนะครับ จะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม